พี่น้อง พ่อน้องซันก็พูดแบบนี้ล่ะพี่น้อง คนที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่รู้ทันแล้วต้องแฉ แต่คือคนที่รู้ทันแล้วเลือกปล่อยอย่างมีศักดิ์ศรี พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ้า กดไลค์กดแชร์ ยายนิวก็ขออนุญาตพ่อน้องซันกับน้องซันอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ใช่แล้ว ท่านนี้ก็ว่าจับมือกันให้แน่นนะลูกนะ แม่คิดว่าตอนนี้หนูแพรวคงหมดกรรมแล้ว ต่อไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆ นะลูกนะ รัก SP จ้า อุ้มเอาลูกเอาเต้าเด้อ พ่อฮักแม่แพรวให้มากๆ เด้อ บักหล้าน้อย ว่าซั่นพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องจ้า ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกจ้า เนาะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้พระเอกกับนางเอกเด้อ สู้ๆ จับมือไปนำกัน น่ารักที่สุดเลย ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้น้องซันอย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนที่ไม่หวังดีกับเรา เราต้องเชื่อมั่นในตัวแพรวพราว รักนางให้มากๆ นางน่าสงสาร ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ขอให้พ่อแม่ยายและซันรักแพรวพราวให้มากๆ ค่ะ สงสารเธอมาก แพรวพราวเป็นคนดี ติดตามแพรวพราวมานานมาก เสียดายที่เขา เป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกเด้อ สู้ๆ พ่อใช้คำพูดได้ถูกที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ ปล่อยวางค่ะ สู้ๆ นะคะ น้องซัน คนเก่งอยู่แล้ว สู้ๆ เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกนะคะ แม่นพี่น้อง โอ้ แฟนคลับแฟนเพลงก็บอกสุดยอดจริงๆ ค่ะ คุณพ่อพระเอก แสดงว่าวันนี้ทุกข์ ต่อไปข้างหน้าก็จะสุข ถ้าปล่อยวางได้ เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ทุกอย่างดีเองค่ะ สู้ๆ นะคะ น้องทั้งสองคน บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องซันเป็นคนดี ถึงจะมีเงิน ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ศักดิ์ศรีคุณธรรมนะคะ สู้ๆ ค่ะ แม่ขอบุญบารมีแม่เทพ ครอบครัวสร้างสมเป็นร่มโพธิ์ให้ทุกคน แพรวเอ้ย แม่ขอให้แพรวเจอคนดีจริงใจกับแพรว ยิ้มสดใสของแพรวพราว รักมองโลกแง่ ขอให้พ่อลบแม่โอ น้องซันช่วยรักกอดหัวใจแพรว ครอบครัวที่เก็บน้ำตาไม่เอาบุญนำพาลูกกอดหัวใจแพรว แม่รักหนูร้องไห้กับลูกทุกครั้งตื่นจากฝันร้ายนะคะ ลูกแพรว โอ้ย พี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อ เลยบ่จบบ่สิ้นเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรว ให้พระเอกนางเอกเด้อ คนที่ชอบแฉคือคนที่มีสมองน้อย เลยใช้ปากมากกว่าสมอง คนแบบนี้ยืนอยู่ไม่ได้นานค่ะ เดี๋ยวชีวิต จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ SP เด้อ สู้ๆ พี่น้องจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย